สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออยค่ะ
ไม่ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ช่อง
วันนี้อยู่ที่ช่อง OILZEMA
โอ้วันนี้เราจะมากินอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมากินยำมาม่ากันนะคะ เวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ แล้วคุณออยก็ปลุกเรามากินมาม่านะคะ ทั้งที่เราก็เดินทางมาทั้งวันนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อความหิว ก็อันนี้จะเป็นยำมาม่าใส่อ่าอะไรนะคะ เห็ดนางฟ้า
ชื่อเมนูของเราก็คือ ยำนางฟ้ามาม่า เฮ้มาม่าอะไร <laughs> มามาม่าอะไร
ยำนางยำนางฟ้ามาม่าสามรสค่ะอ้า
ว้า ว
ว
เอา
เดี๋ยวเราจะมาคนก่อนเลยนะคะ ก็คือแบบกว่าจะรอเปิดคลิปได้คือตีกันแทบจะตายแล้วนะคะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยกินเลยตัว เพราะว่า กินเลยดีกว่าหิวแล้วข้าวยังไม่กินเลยนี่ ตั้งแต่สามเดือนที่แล้วยังไม่กินข้าวเลยนี่
โอ้ตายพอดี
ตายยังไงเห็นไหมเขายังเป็นคนอยู่นี่เขาเขากั้นมาเพื่อกินสิ่งนี้โดยเฉพาะนี่
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อร่อยทำยังไง อร่อย
อร่อย
เหมือนมาทำโบชั่น นี่เห็ดนางฟ้านะครับ
อืม
อืม อย่างได้เลย อันนี้เส้นมาม่าเหนียวๆนะครับ อืม
โบอยากกินด้วย ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ โอ้ย
อุ้ย กินปลาไม่ใช่มาเล่น
อืม
เผ็ดไหมตัว
เผ็ด แซ่บ เปรี้ยว
มันก็แซ่บเหมือนฉันนั่นแหละล่ะ
ถ้าวันหนึ่งเราสองคนไม่ได้มาถ่ายคลิปด้วยกันก็ไม่สงสัยนะ อืม แสบท้องแน่ๆคือเนี่ย แบบพริกเผ็ดมาก อร่อยมากอะ แต่มันก็เผ็ดอยู่นะเนี่ย แบบนิดๆ ไม่เหมาะสำหรับกินตอนกลางคืนนะคะทุกคน เพราะว่าอาจจะเจ็บท้องและท้องเสียได้
โคตรเข้ากันเลยกับเห็ดนางฟ้าเนี่ย ถ้าเขารู้อย่างนี้เขาใส่เยอะกว่านี้เนาะ นี่นะครับ คำใหญ่ๆเลยนะครับ
ตัวเขาอยากได้นม
ทำไมต้องแย่งเขาอ่ะ ทำไมต้องแย่งฉันนะยายผ่อน อันนี้คือเด็ดจริงนะครับ โคตรได้อะครับ น้อง ทำ ทำตามได้เลยนะครับสูตรนี้ เนาะ
จ้ะ
เขาว่ามัน มันได้อยู่ดิ สำหรับแบบสาย สายซีดๆ ชอบเผ็ดๆนิดนึงแบบ
สายแซ่บๆ
แซ่บๆ แซ่บเหมือนฉันเนี่ย ไปหนึ่งดอก ฮะ ดูหน้านะครับ ดูหน้าตอนนี้
เผ็ดจริงอะอุ้ย
อะไร
วันนี้นะพร้อมแล้ว
ดูปากก็เริ่มแล้วนะครับ
แล้วเธอนะพร้อมหรือยัง ทำไมต้องเป่าก็ไม่รู้เนาะ
ตัวแหละทุกคลิปเลย ถ้าถ้ากินกับเพื่อนๆนะครับ ไม่แนะนำให้กินแบบนี้นะครับ กินต่อ
ตัวตัดช็อตเมื่อกี้ออกด้วย
เอาไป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 
น่าเกลียดใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้ยเจ็บคอ <coughs> โอ้โหแบบ เผ็ดเวอร์อะ
โคตรเด็ดอ่ะ บอกเลย เห็นสีแบบนี้นะ แต่ความจริงแล้วแบบโคตรเผ็ดอ่ะ ไม่จืดเลยนะครับหน้าครับ เขาลืมเขาลืมแนะนำวัตถุดิบตัว พริกน่ะเขาไปเด็ดมาตั้งแต่ บนก้อนเมฆเขาไปเพาะไว้เมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ
ขี้โม้อ้วน เบื่อคนขี้โม้อะ
โม้ยังไงไปดูได้ ตัวไปดูภาพถ่ายจากดาวเทียมเลย เขาทำสวนไว้อยู่
เศร้า
เขาไปเช็คอินไว้อยู่ What the fuck? นะครับ น้ำต้องมาครับ สปอนเซอร์น้ำต้องมาครับ ปากเริ่มโปแล้วครับ
อะไรเนี่ย
แล้วก็มาม่าน่ะ เขานำเข้าจากเกาหลีนะ เขาเพิ่งบินไปเอาเมื่อเช้านี้ แล้วก็ตีตั๋วกลับมาเกือบขึ้นเครื่องไม่ทัน ได้มาห่อเดียวนี้
อย่าเพิ่งขี้โม้เผ็ดอยู่
จานเขาก็เอามาด้วย เขาเขา
แต่แตกไปแล้วค่ะ
<laughs> แต่ยังไม่ใช้เลย มันห้าว มันห้าวไปก่อน แตกไปก่อน
มันเป็น
ก็มัน ก็มันลองดีกับเขาอ่ะ เขาว่าจะเอามันมาใส่ยำมาม่าใช่ไหม แล้วมันก็กระโดดถีบปากเขาอ่ะ เขาก็เลยกำปั้นตีมัน แล้วก็แตกเป็นเสียงเลย แล้วก็
ขี้โม้อ้วน
เจิดทิ้งหน้าหอแล้ว
ขี้โม้อ้วน อย่าไปฟังเขามากนะคะทุกคน
ใช่ใช่ใช่ อันกระเทียมนี่น่ะเขาก็เอามาจากสวนนั่นบนก้อนเมฆเขาเหมือนกันเขาไปเพาะไว้ มันอีกหลายอย่างอยู่นะตัวเดี๋ยวคลิปหน้าลองเอ่อ มามามาเจอกัน คลิปหน้าว่าจะเป็นเมนูอะไรเนาะ
อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่
ใช่
อี พี ที่สี่แล้วนะคะ ก็คือเผ็ดค่ะปากโปแล้วค่ะ
OILZEMA นะครับถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับ O I L C E M A OILZEMA
อืม
ก็คือต้องพักนะครับมันมันรัวไม่ได้ครับ ดูปากดีครับ ทุเรศว่ะ
เขาพอนะ
ไม่ต้องกินให้หมดดิ
อืม ถ้าเขาแสบเขาจะพาเขาไปหาหมอไหม
เขาลืมบอกคุณสมบัติพริกเขา กินเท่าไหร่ก็ไม่เผ็ด
แต่ปากโปค่ะ แค่หน้าแดงเองค่ะ
แล้วก็ เรื่องท้องเสียน่ะ ไม่ต้องคิดเลย ตัวก็ถามเขาว่าดิไม่มีใช่ไหม
ไม่มีใช่ไหม
ไม่ขี้แตก ไม่ได้
มุกแปลกๆนะเออพอเหอะ
ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้ง ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งลาย ตอนนี้ ตอนนี้ ปากเริ่มสั่นแล้วครับ
คุณพูดภาษาอะไรคุณจารุ
ปากเริ่มสั่นแล้วครับ พูดเริ่มไม่เป็นคำแล้วครับ รอที่ชู่หน่อย ตอนนี้ก็เหลือแค่ OILZEMA แล้วครับ ไมซีมา เรียบร้อยแล้วครับ กินต่อเลยครับ
ไม่ไหวละเดี๋ยวพี่ก่อน
เขาเรียกว่าอะไรตัว ขนมอะไร
ข้าวตังปะ ข้าวตังไหมคะทุกคนข้าวตังเนาะข้าวตังนั่นแหละ หรือเปล่า
ข้าวตังทำไมอยู่อุดร ทำไมไม่อยู่ตัง
มันเก็บกระเป๋าแล้วเดินทางมาค่ะ มันอยากมาเที่ยวอุดรนะ อุดรเป็นเมืองน่าอยู่
อุดรเป็นเมืองน่าอยู่นะครับน้องๆ ทุกมันก็น่าอยู่ทุกที่แหละตัว แล้วแต่ความความชอบส่วนบุคคล ใช่ไหม
ใช่ ทุกคนมันเผ็ดมากเลย อ่ะ สมัครสองรอบแหละ
อะไรนะสมัคร
สมัคร สมัครสองรอบแล้ว ก็คือแบบง่วงมากนะคะ แล้วคุณจารุวีเขาก็ปลุกมา
อันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่พริกเราจะไม่กินพริกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเผ็ดแล้ว เดี๋ยวเจ็บท้อง
โอ้
เย้ สำหรับยำอะไรนะ ยำนางฟ้ามาม่า
สามรส
สามรสก็หมดแล้ว เย้
แล้วก็ฝากตัวด้วยค่ะ น้ำหูน้ำตาอะไร <laughs> มันง่วงอะทุกคน ง่วงจริงๆนะเนี่ย
ไม่ง่วงแล้วตอนนี้
ตาสว่าง อืม สว่างเลย
เออ
ถึกปะ แล้วที่สุด โอ้ย เขาเข้าใจ เขาจะ เอาถูกเหรอ ไหนดูดิ ไม่ถูกหรอก
ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว พันเล่มที่สอง คลิปเมื่อก่อนก็
เหมือนลิงอะ <laughs> เหมือนลิงเราคือตามนี่แหละ เย้ วันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับทุกๆคน เป็น อี พี ที่สี่ครับผม อี พี นี้นะคะ มันก็จะเป็นเมนูของ เอิ่ม ชาวหอน่าจะทำกินได้นะคะ เพราะเป็นมาม่านะคะ แล้วก็เห็ดนางฟ้าซื้อได้ตามตลาดเลยนะจ๊ะ แล้วก็ วัตถุดิบก็ง่ายๆ หาซื้อได้ตาม เอ่อ อะไรนะ ร้านทั่วไปนะคะ แล้วก็สำหรับเมนูวันนี้ก็คือแซ่บเวอร์ แต่ว่าไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำที่จะทำกินตอนกลางคืนแบบนี้นะ เพราะว่าอาจจะท้องเสียปวดท้อง แล้วพรุ่งนี้เรามีเรียนด้วย เราคือต้องไปลุ้นนะคะ แล้วก็ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ขอจบ อี พี สี่ ของเราเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มกว่าแล้วทุกคน อยากนอนมากแล้วพรุ่งนี้เรียนเช้านะคะ มีสอบอีกต่างหากนะคะ สำหรับวันนี้คุณออยซ์จะมีอะไรฝากถึงแฟนคลับไหมคะ แฟนคลับของคุณมีกี่คน สองคนไม่ต้องสืบค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
กดไลค์
สำหรับ อืม
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ
กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง สำหรับคลิปนี้นะครับ หรือคลิปไหนๆนะครับ เราก็จะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ อ่าสำหรับ ยอดไลค์ยอดแชร์เนาะก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะ ซื้ออุปกรณ์หรือซื้อ อะไรที่แบบจำเป็นสำหรับทำคลิปเนาะเพื่อให้คลิปมันดูดีแล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นน่าดูมากขึ้นเนาะ แล้วก็ฝากช่องของเราด้วยนะครับ OILZEMA นะครับอ่า
ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน
เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ คนละไลค์คนละแชร์แล้วก็กดติดตาม
คนละ คนละกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวไปนอนก่อนนะ เพราะว่าเหนื่อยมากแล้วอะ ทั้งวันเลยนะคะ
แต่ก็แซ่บบอกเลยว่าแซ่บ
นางแซบคนเดียวก็ขอให้นางท้องเสียคนเดียวนะจ๊ะ
อีกหนึ่งดอก
เกลียดโบมากเลยอะใครซื้อให้
เขาซื้อเองเขาเลือกเอง เขาไปเอามาจากประเทศญี่ปุ่น
ถ้าวันไหนวันหนึ่งที่เราสองคนไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกันก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ คุณออยน่าจะไปมีเอ่อแฟนเป็นผู้ชายแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ลาไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยเจอกันคลิปหน้านะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ